เอาล่ะก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันเลยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับผมNUTNGaนะครับแล้ววันนี้เราอยู่กันในเกม The Forge นั่นเองนะครับโอ้โหเรียกได้ว่าห่างหายกันไปนานเลยนะครับ1อาทิตย์เต็มๆนะที่ผมไม่ได้ลงคลิปเลยนะครับ หลายๆคนเนี่ยอาจจะไม่ทราบนะครับว่าผมเนี่ยโดน YouTube แบนนะครับ เรียบร้อยเลยฮะ โดนลบ ID map นี้ลงไปนะครับ เรียบร้อยฮะ YouTube แบนกูต่อเลย เรียกว่าได้ rebirth ทั้งในเกมและทั้งในชีวิตจริงกันเลยทีเดียวนะครับ นะโอ้โห ซึ่งในปัจจุบันนะครับที่ผมห่างหายไปนานเนี่ยถึง 7 วันเนี่ยผมก็ไม่ได้หายไปไหนเลยนะ ผมเนี่ยไปทำการสร้างช่องสำรองมาแล้วนะครับ เป็นช่องสำหรับเมื่อผมโดนแบนในช่องหลักนะครับ ก็จะย้ายไปอยู่ช่องรองนะ ตรงเนี้ยผมอยากจะขอความกรุณาทุกคนจริงๆนะว่าอยากให้ไปช่วยกันกด sub ช่องรองกันหน่อยนะจะได้ติดตามข่าวNUTNGaได้ง่ายๆหน่อยนะครับ แบบช่องหลักผมโดนแบนก็จะได้เอาช่องรองมาประกาศข่าวนะหรืออาจจะย้ายไปอยู่ช่องรองสักพักหนึ่งผมอาจจะสลับไปสลับมาระหว่าง2ช่องนี้นะถ้าเป็นไปได้ก็มากดติดตามมากดติดตามกันนะครับโอเค ส่วนวันนี้นะครับข่าวเกมนี้โอ้โหเรียกได้ว่ามาแรงแซงทางโค้งเลยนะครับสำหรับเจ้าตัว มินิ update ในรอบนี้ โดยที่ตรงนี้นะครับเป็นตัว Discord ของตัวเกมนะครับ ซึ่งสัปดาห์นี้นะครับจะมีโค้ดมาใหม่นะครับ ชื่อว่าโค้ด Forge นะครับ แล้วก็จะมี Mining Boost ให้ด้วยนะครับ Mining Boost คืออะไรมันคือขุดแรงนะน่าจะเป็นการขุดแรงนะ อาทิตย์ที่แล้วเป็นคูณลักใช่ไหมอาทิตย์นี้อาจจะเป็นขุดแรง นะครับBest time to grind for rare ore drop เหรอ คือยังไงอ่ะ ไม่แน่ใจนะ ต้องรอดู ส่วนตัวโค้ดนะครับ ก็จะเป็นโค้ดตัวนี้เลยนะครับจะได้10 reroll นะครับหูเรียกได้ว่าแจกอาทิตย์ละ10 reroll เลยนะ เหมือนแจกเรื่อยๆ ระหว่างรอ update ใหญ่นะครับ แบบนี้ก็โอเคนะ คิดว่ากว่า update ใหญ่จะมาเนี่ย เราน่าจะมีดองเอาไว้สัก 50-40 reroll พอได้ลุ้นเผ่าใหม่หน่อยนะครับ และนี่เลยที่สำคัญมากที่สุดแล้วในโลกนี้นะครับ นั่นคือ private server นะครับ จะมาในคืนนี้ฮะ คืนนี้แล้วนะครับ นี่ฮะ private server will be at this weekend นะครับ as well นะ จะมาแน่นอนครับคืนนี้ คิดว่าถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดน่าจะมาหลังตีหนึ่งนะครับ พร้อมกับใส่โค้ดได้นะ เพราะว่าโค้ดใหม่อีก10 reroll นะครับ จะใส่ได้ก็คือ 14 ธันวาเวลาตีหนึ่ง อันนี้เขาแปลมาให้เรียบร้อยแล้วนะ ไม่ต้องไปกะเวลาว่าจะเป็นบ้านเขาบ้านเราเลย อันนี้คือบ้านเราเลยนะครับ วันนี้ตอนตีหนึ่งนะไม่แน่ผมอาจจะอยู่ไลฟ์จนถึงตีหนึ่งก็ได้วันนี้เดี๋ยวต้องรอดูกันอีกทีนะครับ โอเคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการประกาศข่าวที่ตัวเกมกำลังจะมีมินิ update บวกกับผมกลับมาพอดีนะช่องหลักโดนปลดแบนแต่ว่าทีเนี้ยผมก็จะมีลงคลิปย้อนหลังนะที่ผมได้เอาไปลงในช่องรองนะครับ เดี๋ยวผมก็จะเอามาทยอยลงช่องหลัก เพราะว่าเอาไปลงช่องรองเนี่ยคนดู ไม่รู้สิ มันอาจจะโดนปิดการมองเห็นเพราะว่าช่องรองผมเริ่มจากศูนย์ผู้ติดตามเลยซึ่งปัจจุบันเนี่ยใช้เวลา7วันเด้งขึ้นมา 1,000 แล้วนะครับก็หลังจากนี้ถ้าเป็นไม่ได้นะครับก็อยากให้หลายๆคนไปช่วยกันกดซับช่องรองเอาไว้นะตอนนี้ผมก็กำลังคิดอยู่ว่าจะทำช่องหลักต่อดีไหมหรือจะไปเริ่มใหม่ที่ช่องรองนะเดี๋ยวขอดูแนวโน้มไปก่อนนะแล้วเดี๋ยวจะทำประกาศออกมาอีกทีว่าจะไลฟ์ช่องไหนจะลงคลิปช่องไหนอะไรยังไงนะครับเพราะว่า YouTube มันเหมือนครับช่วงนี้ผมโดนแบนข้อหาอะไรวะ คลิปเป็นอันตรายกับชุมชนเฮียอะไรก็ไม่รู้กูทำคลิปสอนฟาร์มไม่รู้ไปอันตรายตรงไหนของแม่งเหมือนกันนะไม่ทราบจริงๆนะครับอ่ะประมาณนี้แล้วกันนะครับวันนี้มาสั้นๆง่ายๆแล้ววันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันเดี๋ยวต้องไปเตรียมลงคลิปแบบ ยาวๆเลยมาราธอนนะครับก็หวังว่าจะมากดดูแล้วกันนะครับไปแล้วบ๊ายบายไว้เจอกัน